รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่วิสาหกิจชุมชนคนคลองบางป่าค่ะหรือที่เราเรียกกันว่าสวนโควินนั่นเองนะคะที่นี่จะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะตอนนี้มีโชเฟอร์มารอรับเราอยู่แล้วค่ะเดี๋ยวจะเข้าไปด้านในกันเลยค่ะ ไปค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเราพาคุณผู้ชมมาอีกหนึ่งพื้นที่ที่น่าสนใจในจังหวัดราชบุรีนะคะที่นี่ค่ะวิสาหกิจชุมชนคนคลองบางป่าค่ะซึ่งจะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจนะคะวันนี้เราอยู่กับประธานวิสาหกิจชุมชนที่นี่ค่ะเราอยู่กับคุณแคทวิภาดาโควินค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาถึงในพื้นที่ตรงนี้เป็นวิสาหกิจชุมชนคนคลองบางป่า
บางป่า ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้ชื่อด้วยเป็นชื่อของอะไรคะตรงนี้
บางป่าจะเป็นชื่อของตำบลค่ะที่เป็นที่ตั้งของที่นี่เนาะ
อืม ค่ะ
คลองก็คือบริเวณสวนเราติดคลองค่ะด้านด้านหลังจะเป็นคลองบางป่า
อ่า ค่ะและด้วยสวนชื่อสวนว่าสวนโควินก็คือมาจากนามสกุลเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะโคเบนเป็นนามสกุลค่ะ
อ่าต้องถามคุณแคทก่อนเลยว่า เดิมเลยคุณแคททำสวนมาตั้งแต่แรกหรือว่าทำอะไรมาก่อนเพราะว่ายังเป็นเหมือนเป็นยัง smart farmer อยู่เลยทำทำอะไรมาก่อนคะ
ใช่ค่ะเป็นยังสมาร์ท จริงๆแคทไม่ได้ทำอะไรค่ะเรียนจบมาก็คือมาลงพื้นที่ที่นี่เลยที่นี่เป็นบ้านเกิดของคุณพ่อค่ะ
ค่ะ อ่าเรียนจบอะไรมาคะเนี่ย
ก็ เรียนจบเกษตรค่ะพืชสวนสาขาวิชาพืชสวนเกษตรบางเขนค่ะ
อ๋อ ค่ะก็คือมาทางด้านของพืชสวนเลยโดยตรง
มา ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำมานานยังคะตัวสวนตรงนี้
ประมาณหกปีค่ะ
หกปี
ใช่
ใช้ชื่อสวนด้วยนามสกุลก็คือสวนโควินเรามีการแบ่งสัดส่วนในการทำเกษตรแบบไหนบ้างคะ
ใช่ค่ะ สัดส่วนในการทำเกษตรก็จริงๆจะเป็นพืชสวนเป็นส่วนใหญ่ค่ะแล้วก็เพิ่งมีมีปศุสัตว์มาเสริมตอนหลังก็จะมีเลี้ยงไก่ไข่กับเลี้ยงวัวที่มาเสริมตอนหลัง
ค่ะ
หลักๆก็จะเป็นในครอบครัวก็จะเป็นปลูกกล้วยเป็นหลักแต่ว่าในพื้นบริเวณพื้นที่ตำบลบางป่าค่ะจะเป็นมะพร้าวน้ำหอม
อือฮึ
แต่เราเริ่มที่กล้วยเพราะว่าเริ่มที่ครอบครัวของเรา
อ่า
ปลูกกล้วยเป็นหลัก
ค่ะ กล้วยที่ที่ปลูกนี่เป็นสายพันธุ์อะไร
เป็นพันธุ์พื้นบ้านค่ะปลูกคือปลูกมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าก็ปลูกต่อกันมาไม่ได้เป็นพันธุ์เกษตรหรือพันธุ์อะไรที่มาพัฒนาทีหลัง
ค่ะ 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 ในส่วนของการที่เราจะทำสวนในพื้นที่ก็คือเป็นพื้นที่บ้านทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
แบ่งสัดส่วนในการทำเป็นพืชเอ่อผลไม่ผลหรือว่า
ไม้ผลค่ะหลักๆจะเป็นไม้ผล
เป็นประเภทไหนยังไงบ้างไม้ยืนต้นอะไรยังไงบ้าง
ไม้ยืนต้นเลยค่ะก็ก็กล้วยหลักๆเป็นกล้วยแล้วก็มีมะม่วงค่ะล่าสุดก็ลงมะพร้าว
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ก็ตามเขาเพราะว่าตอนแรกจริงๆตอนนั้นเป็นสวนมะม่วงมีการใช้เคมีค่อนข้างเยอะแล้วก็เราคนคนงานนะคะไม่ค่อยเยอะก็เลยดูแลไม่ไหวก็เลยเปลี่ยนปรับเปลี่ยนเป็นสวนมะพร้าวเพราะว่ามะพร้าวการดูแลจะง่ายกว่าแล้วก็จะได้รับตัดผลนะคะทุกยี่สิบวันแล้วก็จะได้รับเงินแล้ว
ค่ะ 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 โอ
ใช่เหมือน้เสือนอนกินเนาะปลูกมะพร้าว
ค่ะ
ใช่
แต่ความจริงอะในถ้าเรามองมองในมุมอีกมุมหนึ่งก็คือว่าโดยปกติการทำสวนโดยเริ่มต้นสมัยก่อนนะคะก็จะเป็นพวกคุณปู่คุณย่ารุ่นคุณพ่อคุณแม่แต่อันนี้เป็นวัยรุ่นที่จบมาก็คือทำตรงนี้เลยเขาเรียกว่ามีความยากง่ายในการทำเกษตรตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ความยากคือเขาทำเคมีกันมา
อืม
เราก็ต้องมาเปลี่ยนเป็นอินทรีย์เพื่อสุขภาพของเราเพื่อลูกค้า
ค่ะ ค่ะ
ในระยะยาวก็จะเป็นผลดีกว่าเคมีทั้งในด้านดินที่ปลูกด้วยค่ะถ้าเคมีก็จะดินจะมีปัญหานี่เราก็ใช้เคมีเข้ามาช่วยก็เริ่มเข้าที่เข้าทางค่ะเริ่มเริ่มปีนี้ค่ะที่เริ่มดีแล้ว
ค่ะ ค่ะ เรียกว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วที่กลายมาเป็นอินทรีย์
อินทรีย์ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเริ่มทุกอย่างในพื้นที่ให้กลายเป็นอินทรีย์
ใช่ค่ะ
อย่างที่คุณแคทบอกว่าตอนนี้ก็มีการนำเรื่องของปศุสัตว์เข้ามาอันนี้เข้ามาเป็นส่วนเสริมยังไงบ้างคะ
ใช่ ส่วนเสริมถ้าเป็นไก่ไข่ก็จะเป็นเป็นปุ๋ยส่วนหนึ่งแล้วก็ผลผลิตไข่ค่ะก็จะขายให้สมาชิกในกลุ่มแบ่งกันกินก็อาหารก็เป็นอาหารแบบอินทรีย์เหมือนกันค่ะทำเองจากต้นกล้วยจากเปลือกกล้วยเนี่ยค่ะที่เรามีในพื้นที่อยู่แล้วแล้วก็วัวก็จะใช้ปุ๋ยจากมูลวัวค่ะก็ทำเป็นปุ๋ยหมักก็ใช้เป็นปุ๋ยภายในสวนของเราเอง
ค่ะ ค่ะ อืมก็เรียกว่าปศุสัตว์เนี่ยก็คือมาเลี้ยงแล้วได้ผลิตภัณฑ์จำหน่ายด้วยรวมถึงได้ใช้ประโยชน์จากปุ๋ย
ใช่ค่ะ
ด้วยนะคะ
ใช่
มาถึงเรื่องของวิสาหกิจชุมชนเรารวมกลุ่มมาเป็นวิสาหกิจชุมชนได้ยังไงคะตรงนี้
ค่ะจริงๆที่นี่เริ่มต้นโควินส่วนโควินเนาะเป็นครอบครัวนี่แหละแล้วชาวบ้านโดยรอบเขาเห็นว่าเรามีการทำจริงมีการพัฒนาขึ้นจริงเขาสนใจที่จะเข้ามาเรียนรู้นี่เราก็เลยจัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจเพื่อรองรับหน่วยงานที่จะเข้ามาให้ความรู้เราเพิ่มขึ้นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้มีกี่ท่านแล้วคะสมาชิก
ปัจจุบันนี้ประมาณ ถ้าตามรายชื่อก็ประมาณ ห้าสิบ แต่ว่า ห้าสิบ เนี่ยจะมีตามพื้นที่นอกจังหวัดด้วยที่เขาสนใจก็จะเป็นเหมือนกลุ่มเครือข่ายที่จะรับผลิตภัณฑ์เราไปขาย
อืม ค่ะ
ค่ะก็มีด้วยแล้วถ้าในพื้นที่ก็ประมาณ สามสิบ ท่านนะคะ
ค่ะ
ที่เข้ามา
ในส่วนของสมาชิกเขาจะเข้ามามีส่วนร่วมในการทำอะไรบ้าง หรือว่าผลผลิตยังไงบ้างคะตรงเนี้ย
ค่ะในส่วนของสมาชิกก็จะมีด้านนำกล้วยมาส่งนำวัตถุดิบมาส่งที่เราค่ะแล้วก็มาช่วยแปรรูปเขาก็จะได้เป็นค่าแรงไปค่ะแล้วก็จะมีถ้าเป็นด้านศูนย์การเรียนรู้นะคะก็จะให้เป็นสมาชิกเป็นวิทยากรประจำฐาน
ค่ะ อืม
ก็จะได้ค่าแรงในส่วนนี้ไปค่ะ
ค่ะ แสดงว่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาเรื่อยๆ
เรื่อยๆค่ะช่วงนี้เริ่มเข้ามาแล้ว
เขามาแล้วเขาจะได้ดูอะไรบ้างคะ
ค่ะในนี้ก็จะมีถ้าเป็นไฮไลท์ก็จะเป็นนั่งรถไฟฟ้าชมสวนกับล่องเรือชมสวนค่ะ
อืม
หรือว่าถ้าจะเป็นมาเป็นกลุ่มที่อยากเข้ามาเรียนรู้ก็จะมีทั้งการเรียนรู้ด้านการเกษตรแล้วก็แปรรูปค่ะเกษตรก็จะเป็นสอนการดูแลพืชแบบอินทรีย์ทั้งหมดค่ะตั้งแต่การเต็มดินการปลูกการใช้ชีวภัณฑ์ในการดูแลพืชแล้วก็มีน้ำส้มควันไม้ที่เราใช้ไล่แมลง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะส่วนด้านการแปรรูปก็จะเป็นเกี่ยวกับการแปรรูปกล้วยเป็นหลักที่ดังในที่ที่คนสนใจตรงนี้เนาะก็จะเป็นกล้วยห้าแดด
ค่ะ กล้วยห้าแดด
ใช่เดี๋ยววันนี้จะให้ได้ชิมด้วยค่ะก็ใครมาไม่ถึงมามาที่นี่ไม่ชิมกล้วยห้าแดดก็คือมาไม่ถึง
อ๋อค่ะ ค่ะ เรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ต้องลองนะคะ
ใช่
อย่างวันนี้ค่ะ อย่างที่คุณแคทบอกว่าเวลามาเนี่ยก็จะมีไฮไลท์ในเรื่องของการไปชมสวนมะพร้าว
ใช่ค่ะ
ไปชมกล้วย ลงกล้วยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้นะคะ ทีมงานเราก็จะพาคุณผู้ชมไปทัวร์โดยรอบเลยใช่ไหมคะคุณแคท
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าค่ะว่าเอ๊ะสวนมะพร้าวที่นี่นะคะเขามีการปลูกมากน้อยขนาดไหนรวมถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่ทำตรงนี้ค่ะ จะสั่งซื้อหรือว่าจะชิมได้อย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลยดีกว่าค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนรถแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปทัวร์สวนมะพร้าวกัน เส้นทางไกลไหมคะคุณแคท
ใช่ค่ะ ไม่ไกลค่ะประมาณแค่ห้านาทีก็ถึงแล้วไม่ไกลจากที่นี่ค่ะ
ห้านาทีก็ถึงแล้วแต่ว่าต้องมีความเป็นพิเศษก็คือจะต้องมีรถ
ใช่ค่ะต้องนั่งรถนั่งรถไฟฟ้าไป
วันนี้โชเฟอร์เรามาผ้าไทยเลยนะคะ เดี๋ยวรบกวนหน่อยนะคะคุณโชเฟอร์ <laughs> ค่ะแล้วเราไปกันเลยดีกว่าค่ะจะถึงสวนแล้วค่ะ
ใช่ค่ะใกล้ถึงแล้ว
พาหาไม่เห็นถึงแล้วค่ะ อันนี้ใช่ไหมคะสวนมะพร้าวที่เราจะมาชมกันนะคะคุณแคทขอบคุณโชเฟอร์นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีให้ชิมด้วยนะคะ
อันนี้นะคะเราก็ถึงแล้วนะคะ ในส่วนของสวนมะพร้าว ตรงนี้กี่ไร่คะคุณแคท
ตรงนี้ประมาณยี่สิบไร่ค่ะ
ยี่สิบไร่ปลูกเป็นสายพันธุ์อะไรยังไงบ้างคะ
เป็นมะพร้าวน้ำหอมค่ะ
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยค่ะ
โหแสดงว่าผลผลิตนี่ในการเก็บนี่คือต้องเยอะมาก
เยอะค่ะอ่าตอน
เขาเรียกว่าเป็นต่อวันหรือว่าต่อต่อ
ต่อเดือนค่ะเดือนเดือนละสองครั้ง
อาทิตย์ยังไงต่อเดือน สองครั้ง
การตัดผลผลิต
อืมมีรถมารับถึงที่หรือว่ายังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะอันนี้จะมีลงมารับซื้อถึงที่ค่ะ
ค่ะ ถ้าหากเวลานักท่องเที่ยวมาเขาจะได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างเกี่ยวกับในสวนมะพร้าวตรงนี้
ในส่วนมะพร้าวนี้ก็จะมีนั่งรถไฟฟ้ามาชิมมะพร้าวจากต้นได้เลยค่ะแล้วก็ อีกกิจกรรมหนึ่งที่นักท่องเที่ยวสนใจก็จะเป็นจับปลาในร่องสวนเนี่ยค่ะ
ฮะ
เนี่ยค่ะร่องสวนที่เห็นข้างหลัง
เนี่ยเหรอเราเราลงได้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ จะลงหรือว่าจะตกก็ได้ค่ะ แล้วแต่นักท่องเที่ยว
แสดงว่าในนี้คือมีมีปลาเยอะไหม
มีปลาใช่ค่ะเยอะค่ะ เยอะค่ะ
เป็นประเภทไหนปลาอะไรเอ่ย
ก็หลักๆจะเป็นปลานิลค่ะ หลักๆจะเป็นปลานิลที่เราจับกัน
อ๋อ แล้วแล้วเขาก็คือสามารถที่จะจับแล้วก็ไป
ไปประกอบอาหารที่บริเวณศูนย์เรียนรู้ได้เลย
ที่ อ๋อสดสด
สดๆเลยค่ะ
ก็คืออยู่ที่ฝีมือเราแล้วแหละว่าเราจะได้ขนาดไหนแต่ว่าวันนี้คงไม่หาปลา
ใช่ค่ะ ใช่ อ่า
มะพร้าวก่อนดีกว่า
ได้ค่ะ
<laughs> มะพร้าวน่าจะง่ายกว่าถ้างั้นเดี๋ยวเราไปสอยมะพร้าวกันเลยดีกว่าค่ะว่าจะต้องแบบ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
แบบไหนทานได้แล้ว
ดูยังไงใช่ไหม
อ่ะมาเลยค่ะ
ก็จะเชิญเลยค่ะ
ทางไหนดีตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้ที่จะมาสอยให้เราได้ชิมคุณลุงสมชายใช่ไหมคะสวัสดีค่ะอ่ะคุณลุงค่ะเราต้องเลือก
ใช่ค่ะ
ลูกยังไงถึงจะกินได้แล้ว แบบไหน
ก็
คุณแคทแนะนำเลยค่ะ
ก็จะมีอันนี้จะเห็นสองทลายค่ะทลายล่างจะเป็นทลายพี่ก็คือจะแก่กว่า
ค่ะ
ข้างบนเป็นทลายน้องก็จะอ่อนกว่าอ่อนกว่าก็คือจะไม่มีเนื้อ
อ๋อ
หรือไม่จะเป็นเนื้อใสๆเนื้อวุ้นนะคะ
ค่ะ
ก็น้ำจะออกเปรี้ยว
อ๋อเราก็คือจะดูทลายล่างเหรอ
ถ้า ใช่ค่ะจะดูทลายใช่ค่ะ
เวลาเราเลือก คือได้ทั้งทั้งหมดเลยเหรอคะเวลาเขาทานได้อะ
ตัดทีตัดทั้งทลายเลยค่ะ
เหรอ
ใช่
วันนี้หนูก็ต้องกินหมดนี่เลยดิ
ได้ค่ะกินหมดก็ได้เลยค่ะ
<laughs> กินไปกินไปนะ
<laughs> กินไหวได้เลยค่ะ
อาเจอแล้วค่ะคุณลุง หนูคงไม่ต้องรอรับนะ
ระวังโดนหัวสิ
โอ้หล่นแล้วหนึ่ง ได้ชิมความอร่อยจากมะพร้าวสดๆในสวนกันไปแล้วนะคะอีกหนึ่งจุดที่เราจะไปวันนี้ก็คือเป็นดงกล้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นสวนกล้วยค่ะ
เป็นสวนกล้วยแล้วก็วันนี้คุณแคทบอกว่าเราจะมีการสาธิตการทำเมนูจากกล้วย
ใช่ค่ะ
ด้วยมาที่นี่ต้องทานอะไรนะคะ
ต้องทานกล้วยห้าแดด
กล้วยห้าแดดนะคะจะหน้าตาเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูสวนกล้วยกันก่อนแล้วก็จะไปดูกันสาธิตเมนูอาหารของวันนี้กันค่ะ มาอีกหนึ่งจุดนะคะตอนนี้เราก็อยู่ในดงกล้วยกล้วยตรงนี้ก็คือเป็นกล้วยอะไรเอ่ย
ในส่วนนี้จะมีทั้งกล้วยหอมกล้วยไข่กล้วยน้ำว้าค่ะแต่วันนี้ที่เราจะดูกันจะเป็นกล้วยหอมเพราะเราจะใช้แปรรูปทำทองม้วนกล้วยกันต่อเนาะ
ค่ะ ทองม้วนกล้วยในในส่วนที่เราจะไปทำกล้วยห้าแดด
ใช่ ห้าแดดจะเป็นกล้วยน้ำว้าค่ะ
จะเป็นกล้วยน้ำว้าอันนี้ก็คือในพื้นที่ที่ประมาณกี่ไร่คะตรงนี้
ใช่ค่ะ ตรงนี้แปดไร่ค่ะ
แปดไร่เฉพาะในโซนนี้
ใช่ค่ะ
ถ้าถ้าเอาจริงๆแล้วประมาณสักเท่าไหร่
ถ้ากล้วยก็จะสิบหกมะพร้าวยี่สิบค่ะ
สิบหกมะพร้าวยี่สิบ สิบ อย่างที่คุณแคทบอกกับเราตั้งแต่แรกว่ามาที่นี่ก็จะมีการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากกล้วยด้วยนะคะปริมาณของกล้วยในแต่ละรอบที่เราทำเนี่ยมันมีเพียงพอต่อผลิตภัณฑ์ไหมคะ
ใช่ค่ะ อ่าตอนนี้ถ้าเฉพาะในสวนไม่เพียงพอค่ะก็จะมีการรับซื้อในตำบลรับซื้อชาวบ้านที่เข้ามาขายให้เราค่ะ
อืมก็เรียกว่ากระจายไปยังชาวบ้าน
กระจายรายได้สู่ชุมชนใช่
อืมค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาตัดกล้วยแต่ว่าเอ มันยังไม่สุกอ่ะเราต้องใช้แบบไหนคะ
เราจริงๆเราตัดกล้วยดิบค่ะแต่ว่าเรานับอายุหลังจากตัดปีก็ต้นกล้วยเนี่ยค่ะเดี๋ยวพามาดูนะคะ
ไหนคะ อ๋อต้นกล้วยก็คือ
นี่ จะมีวันที่
มีการเขียนวันที่
วันที่ใช่ค่ะ
ติดไว้
วันที่หลังจากตัดปี
หลังจากตัดปลี
ใช่ค่ะกล้วยหอมก็จะนับไปหกสิบวันก็จะตัดผลได้
ค่ะอันนี้ก็คือจะเขียนแบบนี้ไว้
ทุกต้นที่ตัดปีแล้ว
ทุกต้น ที่ตัดปลีแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเราจะตัดเอาไปทำอะไรต่อ
ใช่ค่ะตัดเอาไปไปทำทองม้วนกล้วยค่ะ
เราต้องไปบ่มอีกไหม
อ่าที่นี่จะใช้ผ้าหนาคลุมเฉยๆค่ะไม่ได้บ่มแก๊สหรือบ่มสารเคมีอะไร
ผ้าหนาคลุมเป็นธรรมชาติอีกประมาณสัก
ใช่ค่ะเพราะว่าอายุมันแก่จัด
อีกประมาณสัก
ประมาณสามวัน
สามวันก็จะทำได้
สามวันใช้ได้เลยใช่ค่ะ
อ่ะถ้างั้นเราเริ่มตัดตัดยังไงคะ
เดี๋ยวเริ่มแรกเราเอาไม้ค้ำออกก่อนนะ
ไม้ค้ำอ๋อไม้ค้ำอันนี้นะ
โทษนะคะระวังเพราะว่าถ้าเราไม่ค้ำต้นมันจะหัก
ค่ะ ต้นหนึ่งนี่ก็คือจะได้แค่เครือเดียว
ต้นละเครือใช่ค่ะ
ต้นละเครือ อันนี้ต้องสามารถเข้ามาช่วยกันได้นะคะ
กลัวยาง
<laughs> เพราะว่า เครือก็ค่อนข้างจะใหญ่อยู่ อันนี้ก็คือตัดแต่งเอาใบใบออกด้วย
เอาใบออกก่อน
ในส่วนของตัวใบกับตัวตัวต้นนะคะที่เราตัดแล้วเราไปทำอะไรต่อได้บ้างคะ
ก็สามารถเอาไปทำเป็นอาหารไก่อาหารวัวได้ค่ะที่สวนเราไม่ก็ทำเป็นปุ๋ยหมักได้เลย
ค่ะ คือคือเวลาจะตัดทีนึงก็คือต้นนี่คือหมดเลย
หมดเลยค่ะ โทษนะคะ
ค่ะ โน้มลงมาแล้วนะคะ อ๋อค่อยๆโน้มเขา อ๋อแล้วก็รับเขามาแบบนี้ เพื่อ
เพื่อจะ
ไม่ให้เขาช้ำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไม่ให้ผลกล้วยเสียหาย รับนะ
โหใหญ่มาก
ถือไป ไหวไหม
ไม่กล้ายกเลยอะเพราะว่าน่าจะต้องหนัก คุณแคทวางก็ได้ค่ะ
อันนี้ไม่เท่าไหร่
<laughs> อันนี้ไม่เท่าไหร่
อันนี้มีมีใหญ่กว่านี้ก็มี
อ๋อค่ะอันนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะนำเอาไป เขาเรียกว่า บ่มด้วยวิธีธรรมชาตินั่นก็คือการใช้ผ้าหนาๆคลุมไว้ประมาณสามวันก็จะสามารถที่จะไปแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่อได้นะคะวันหนึ่งนี้เราตัดประมาณสักกี่เครือได้
ไปบ่ม ใช่ค่ะ ผ้าหนาคลุม วันหนึ่งก็นับเป็นกิโลค่ะก็ประมาณร้อยกิโล
เป็นกิโล โอ้โห
ได้
เดินเก็บแบบนี้ประมาณร้อยกิโล
ใช่ค่ะก็จะมีทั้ง
ก็คือเก็บ
หลักๆก็กล้วยหอมเนี่ยร้อยกิโลจะมีกล้วยไข่กล้วยน้ำว้าปนก็อันนั้นก็ประมาณอีกร้อยกิโลเหมือนกัน
ค่ะก็ตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีเป็นในส่วนของผลไม้รากไม้อื่นๆที่แซมไปด้วยพืชผักต่างๆมีมะละกอมีอะไรอีกเยอะเลยนะคะที่แซมอยู่ในตัวอะไร
ใช่ค่ะ ส่วนผสมผสาน
ตรงกล้วย ส่วนผสมผสานตรงนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราได้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวไปดูเรื่องของการแปรรูปผลิตภัณฑ์กันต่อดีกว่าค่ะ มาถึงช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูการแปรรูปผลิตภัณฑ์เนื่องจากที่นี่มีผลิตภัณฑ์จากกล้วยเยอะ
ใช่ค่ะ
เนาะก็จะเอามาทำเป็นสิ่งที่จะมาสามารถสร้างรายได้เพิ่มวันนี้เป็นอะไรบ้างคะ
วันนี้จะทำเป็นทองม้วนกล้วยหอมทองค่ะ
ทองม้วนกล้วยหอมทองอันนี้ก็คือผลผลิตจากในในไร่ของเราเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้จะใช้เป็นอ่าเขาเรียกว่าผลที่สุก
สุกสุกงอมได้เลยค่ะ
งอม ต้องงอมได้เลย
ใช่ค่ะ
อ่ะเรามีดูส่วนประกอบกันดีกว่าค่ะว่าใช้อะไรบ้าง
ค่ะ ก็จะมีแป้งสาลีค่ะแป้งข้าวเจ้าแป้งมันไข่ไก่ไข่ไก่นี่ก็ที่เรา
แป้งสาลี ค่ะ
มีที่เราเลี้ยงไก่ไว้เนาะใช่แล้วก็มีกะทิกะทิก็มะพร้าวกะทิเราเหมือนกัน
เลี้ยงอยู่แล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีกล้วยหอมน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือค่ะ
ค่ะอ่ะมาเริ่มลงมือกันเลยดีกว่าค่ะ
ลงมือก็จะตีไข่ก่อนค่ะ
ตีไข่ใช้ทั้งเอ่อ
สองฟองเลย
สองฟองเลยไข่ขาวไข่แดง
ใช่ค่ะใช้ทั้งไข่ขาวไข่แดง ใส่นี่ก็ได้ค่ะ
เรียบร้อย
นี่เราเทลงเลยนะคะ
เทใส่นี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
สองฟองอันนี้ปริมาณเขาจะได้ประมาณเท่าเท่าไหร่อะคะ ได้สักเยอะไหม
อ่า ก็น่าจะได้ประมาณยี่สิบกระป๋องได้ค่ะ
อืม
ก็ชุดหนึ่งประมาณชุดหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นน้ำตาลเกลือค่ะ
น้ำตาลทราย
เกลือ
แล้วก็เกลือนะคะ ทำไมต้องใช้ทั้งน้ำตาลทรายแล้วก็น้ำตาลปี๊บด้วย
ให้ความหวานมันกลมกล่อมค่ะถ้าใส่แต่น้ำตาลทรายมันจะหวานหวานแหลม
ค่ะ อ่า
จะได้รสชาติคนละแบบกัน
อันนี้เราก็ตีให้ น้ำตาลทรายละลาย
ใช่ค่ะให้เข้ากัน เป็นน้ำตาลปี๊บ
ต่อไปก็ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทางด้านนี้นะคะ ก็จะไปทำทองม้วน
ใช่ค่ะ
อ่าหน้าตาจะเป็นยังไงรสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันต่อดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะนำแป้งที่เราผสมได้เมื่อสักครู่นี้มาลงเตา
ค่ะ
ตรงนี้ก็ประมาณสักสี่เตานะคะ ที่วางไว้
ใช่ค่ะสี่เตาก็จะเวลาชนกันพอดีเตาละประมาณสามนาที
อ่าใช้เวลานาน สามนาทีก็จะได้ชิมทองม้วนนะคะ
จะหมด ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาลงลงมือทำกันแล้วก็มาชิมกันนะคะ และนอกจากนี้ก็เดี๋ยวจะไปดูยังไม่ได้ชิมเลยตั้งแต่ต้นรายการแล้วเนี่ยไอ้กล้วย
กล้วยห้าแดด
กล้วยห้าแดดจะเป็นยังไงตอนนี้ชิมทองม้วนก่อนแล้วเดี๋ยวไปชิมกล้วยกันต่อค่ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวใส่เตาก่อนนะ
ใส่เลย และตรงนี้นะคะก็คือสถานที่ในการทำผลิตภัณฑ์กับที่เราเรียกกันมาตั้งแต่ต้นรายการก็คือกล้วยห้าแดดนั่นเองค่ะคุณแคทค่ะ อันนี้เรียกว่าเป็นโดมหรือเป็นอาคารอะไรยังไงบ้างคะ
เป็นพาราโบลาโดมค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นโดมแรกนะเป็นโดมต้นแบบที่แคทกลับมาปุ๊บแล้วก็คุณพ่อเป็นคนทำแล้วก็มีมาโดมที่สองอยู่ข้างล่างอันนั้นเป็นของกระทรวงพลังงานที่มามอบให้ค่ะ
อืม ค่ะก็เรียกว่ามีการนำกล้วยอย่างที่เราบอกมาทำการแปรรูป
ใช่ค่ะ
เป็นลักษณะยังไงบ้างคะคุณแคทอธิบายนิดหนึ่ง
อ่าอันนี้จะเป็นห้าแดดอันนี้คือทานได้แล้วนะ
ค่ะ
ห้าสี่สามสองหนึ่งก็จะเรียงเลยอันนี้ก็คือที่เพิ่งขึ้นวันนี้แดดที่หนึ่งค่ะ
อ๋อ ค่ะ ก็คือห้าวันในการตาก
ห้าวันตากห้าวันใช่
ตากห้าวันเราก็จะเห็นเป็นลักษณะที่มันจะมีตัวพัดลมที่คอยระบายอากาศด้วย
ตัวพัดลมจะช่วยหมุนเวียนอากาศภายในเพื่อไม่ให้ความร้อนลงกล้วยโดยตรงค่ะไม่งั้นกล้วยจะดำจะไหม้ค่ะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อก็คือให้สีสันเขาสวยงามด้วย
ใช่ค่ะ
ตัวของกล้วยนี่ก็คือแบบสดๆเลย
ใช่ค่ะ
ปอกเปลือกมาแล้วก็มา
ปอกเปลือกมาก็ขึ้นตากได้เลย
มาตากได้เลยแบบนี้ห้าวันนะคะถึงจะได้เป็นผลิตภัณฑ์ที่จะสามารถทานได้แบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
นี่เดี๋ยวดูบรรยากาศด้านบนนิดหนึ่งนะคะแล้วก็จะไปดูกันด้านล่างเพราะว่าที่นี่เขามีผลิตภัณฑ์ต่างๆอีกหลายสิ่งเลย
ได้เลย ค่ะ
ที่เหลืออยู่
ที่เหลืออยู่ใช่ค่ะตอนนี้ไม่ทันทำไม่ทัน
<laughs> เพราะว่า วันที่ถ่ายทำนี่คือบอกว่าทำไม่ทันจริงๆนะคะจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลยค่ะ
ใช่
ค่ะและตอนนี้นะคะเรามาดูผลิตภัณฑ์ของที่นี่กันบ้างค่ะ อย่างที่เราบอกไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ นี่ก็คือเฉพาะแค่ที่มีอยู่
ใช่ค่ะส่วนหนึ่งใช่
บางส่วนเพราะว่าออเดอร์แน่นมากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ของที่นี่มีอะไรบ้างคะคุณแคทคะ
ก็ที่เห็นเมื่อกี้เนาะก็จะมีกล้วยห้าแดดค่ะ ก็จะเป็นอันนี้เป็นไซส์ใหญ่ไซส์เล็กแล้วก็หวานน้อยค่ะแล้วก็จะมีพวกชาสมุนไพรที่เราทำกันภายในกลุ่มวิสาหกิจ
ค่ะ จ้ะ อืม ชาสมุนไพรนี่ก็จะเป็นพวกอะไร
ก็จะมีตัวนี้จะเป็นชากระชายค่ะชากระชายขาวก็เป็นสมุนไพรในท้องถิ่นเนาะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีเป็นตัวชาคนป่าก็จะมีใบหม่อนใบเตยอัญชันยาหวานคนป่าก็คือบางป่า
ชาคนป่า อ๋อ
ก็เลยใช้ชื่อคน
อันนี้รวมคือรวมอยู่ในตัวผง
ซองเดียวใช่ค่ะ
อ๋อก็คือเป็นอันนี้นะคะเป็นชา
ชาคนป่า
สูตรสี่สหายช่วยลดน้ำตาลในเลือดช่วยบรรเทาโรคของความดันโลหิตนะคะก็มีหลากหลายชนิดมีสรรพคุณอยู่ในนี้นะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากกล้วยที่นี่ทราบว่ามีเป็นที่พักด้วย
ใช่ ใช่ค่ะมีเป็นโฮมสเตย์ค่ะตอนนี้มี ห้าห้องค่ะ
ค่ะ
ก็สามารถเข้าพักได้ก็ที่นี่อนุญาตให้สัตว์เลี้ยงเข้าพักได้เข้าพักฟรีได้เลย
อ๋อ ค่ะ ท่านใดสนใจอยากจะมาที่นี่เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะมีศูนย์เรียนรู้ที่ทั้งด้านทางเกษตรแล้วก็ด้านแปรรูปค่ะ
ค่ะสามารถติดต่อเข้ามาได้ยังไงบ้างรวมถึงตัวผลิตภัณฑ์ต่างๆที่มีอยู่ตรงนี้ติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างคะ
ค่ะก็จะเป็นเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า แปด หก เจ็ด สี่ เก้า แปด ห้า สี่ ค่ะแล้วก็จะเป็นเพจ
ค่ะ
Facebook ค่ะโควินการ์เด้นก็สามารถทักเข้ามาสอบถามข้อมูลได้ค่ะ
เปิดทุกวันใช่ไหมคะที่นี่
เปิดทุกวันค่ะ
แต่ก็คือเข้ามาได้เลยสามารถที่จะ
เข้ามาได้เลย
จองก่อนก็ได้หรือจะ walk in เข้ามาก็ได้ด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะสุดท้ายเดี๋ยวจะให้คุณแคทได้ฝากถึงคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านเพราะว่าเราคุยกันตั้งแต่ต้นรายการแล้วค่ะว่า เป็นคนรุ่นใหม่ที่สนใจทางด้านของภาคของการเกษตรแต่บางครั้งหลายๆท่านที่ชมอยู่ทางบ้านอาจจะยังมองไม่เห็นชัดเจนว่าภาคการเกษตรตรงนี้ค่ะจะสามารถให้เขามีรายได้ได้อย่างไรอยากจะให้ฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านนิดหนึ่งค่ะเรื่องนี้
ค่ะด้านการเกษตรที่นี่ค่ะก็จะเน้นเป็นเกษตรยุคใหม่ค่ะก็จะเราจะเข้ามาปรับปรุงสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่สร้างเอาไว้เนาะก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่าการเพิ่มไอเดียเข้ามาให้มีความทันสมัยมากขึ้นค่ะก็ล่าสุดก็จะมีเป็นท่องเที่ยวล่องเรือชมสวนโฮมสเตย์เนาะที่จะเข้ามาเพิ่มรายได้ให้เราแล้วก็หลักๆถ้าเป็นทางสวนถ้าเราเก็บผลผลิตขายอย่างเดียวก็จะ ได้มูลค่าน้อยแล้วก็จะเพิ่มการท่องเที่ยวเข้าไปให้นักท่องเที่ยวเข้าไปชมเข้าไปเก็บกินเนี่ยค่ะก็จะมีการเพิ่มมูลค่าเข้ามาได้อีกทางหนึ่งค่ะ
ค่ะก็เรียกว่าท่านใดสนใจอยากจะมีพื้นที่แบบนี้ก็สามารถเข้ามาศึกษาเรียนรู้กับคุณแคทได้ที่นี่นะคะก็วันนี้ขอบพระคุณมากเลยที่พาเราไปทำหลากหลายกิจกรรมไปลุยสวนด้วยไปมีการแปรรูปผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะขอบพระคุณคุณแคทมากค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะท่านใดสนใจนะคะก็สามารถเดินทางมาได้นะคะราชบุรีไม่ไกลเลยค่ะแล้วก็มีอะไรมากมายเลยนะคะให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วค่ะโอกาสหน้าจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนอย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ